บิ๊กมีน ควายงามมากเมียขายน้ำเชื้อผสมพันธุ์กับตัวเมียมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามร้อย ตัว บิ๊กมีนควายงามสายพันธุ์อุทัยขายน้ำเชื้อผสมพันธุ์กับตัวเมียมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามร้อย ตัวมีคนมาเสนอขอซื้อในราคา สิบ ล้านก็ไม่ขายเจ้าของเผยผูกพันเพราะเลี้ยงมาตั้งแต่อายุ สิบ เดือนขายน้ำเชื้อสร้างรายได้ให้ครอบครัวแทบทุกวัน ควายงามสายพันธุ์อุทัย ยี่สิบสอง กันยายน หกสิบหก ชาวบ้านในอำเภอห้วยแถงจังหวัดนครราชสีมาต่างพากันไปชมและแห่ถ่ายรูปคู่กับเจ้าบิ๊กมีนควายงามเพศผู้อายุ สี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมสายพันธุ์อุทัย ซึ่งมีค่าตัวสูงถึง สิบ ล้านบาท โดยนางกุสุมาดีย่องมณีอายุ หกสิบเอ็ด ปีเจ้าของควายงาม ซึ่งเป็นครูเกษียณอายุราชการชาวตำบลหลุงประดู่อำเภอห้วยแถงบอกว่าเจ้าบิ๊กมีนควายงามตัวนี้ตนเลี้ยงมาตั้งแต่อายุ สิบ เดือนขณะนั้นซื้อมาในราคา สองจุดห้า แสนบาท ซึ่งปัจจุบันมีนักธุรกิจสองคนมาขอเสนอซื้อเจ้าบิ๊กมีนในราคา สิบ ล้านบาท แต่ตนและครอบครัวไม่ขายเนื่องจากมีความผูกพันกับเจ้าบิ๊กมีน ควายตัวนี้เปรียบเหมือนคนในครอบครัวแม้มีคนมาเสนอราคามากกว่านี้ก็ขายไม่ลงลูกๆก็ต้องการมาสืบทอดกิจการเลี้ยงควายงามต่อไปเพราะเจ้าบิ๊กมีนสามารถหารายได้เข้าครอบครัวจากการขายน้ำเชื้อหลอดละ ห้าร้อย บาทและการผสมพันธุ์ครั้งละ ห้าพัน บาทปกติจะมีเกษตรกรผู้เลี้ยงควายมาขอซื้อน้ำเชื้อและนำควายตัวเมียมาผสมพันธุ์กับเจ้าบิ๊กมีนทุกวันทำให้ขายขายน้ำเชื้อของเจ้าบิ๊กมีนไปผสมพันธุ์กับควายตัวอื่นมากถึง สามร้อย ตัวแล้ว สำหรับการเลี้ยงดูควายงามก็ไม่ยาก ให้อาหารเช้าเย็นมื้อละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมเป็นหญ้าและหัวอาหารส่วนอาหารเสริมจะเป็นกล้วยมื้อละ สาม หวีไข่ไก่วันละ เก้า ฟองเพื่อบำรุงร่างกายและน้ำเชื้อ